นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ที่เมลเบิร์นคอนเวนชั่นแอนด์เอ็กซิบิชันเซ็นทรัล ณ นครเมลเบิร์นเครือรัฐออสเตรเลียเป็นวันสุดท้ายเริ่มต้นที่เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับประเทศไทยเวลา ห้านาฬิกาเข้าร่วมการประชุมแบบเต็มคณะของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียจากนั้นเข้าร่วมพิธีต้อนรับประมุขประเทศและหัวหน้ารัฐบาลโดยผู้สำเร็จราชการประจำรัฐวิกตอเรียและร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันที่ผู้สำเร็จราชการประจำรัฐวิกตอเรียเป็นเจ้าภาพก่อนที่ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมอย่างไม่เป็นทางการของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียและปิดท้ายที่เข้าร่วมพิธีอำลาผู้นำอย่างไม่เป็นทางการณทำเนียบผู้สำเร็จราชการประจำรัฐวิกตอเรีย นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในโอกาสที่เข้าร่วมการประชุมแบบเต็มคณะจะนำเสนอแนวคิดการเชื่อมโยงการค้าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนสีเขียวซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand แปด ด้านของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการ Land Bridge และการพัฒนาระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าอีกทั้งจะสานต่อความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนอาทิมาเลเซียและสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องทั้งการพัฒนาชายแดนการท่องเที่ยวการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนและการแก้ปัญหายาเสพติด
คือ vision เรื่อง strategy เรื่องที่เราจะเดินทางกันต่อไปเรื่องรับคืนเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเจอกันแบบเป็นทางการก็จริงแต่ว่าเป็นแบบพูดคุยกันได้ ก็จะพูดคุยกันแชร์กันเรื่อง vision ว่าเรามีทางด้านเรื่องของแน่นอนก็จะคุยกับท่านอันวาต่อเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุยกับนายกรัฐมนตรีเกี่ยวเรื่องการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับคุยกันเรื่องควันไฟสอง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องเหล่านี้แล้วแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดก็จะตอกย้ำต่อไปอีก
และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจที่เครือรัฐออสเตรเลียแล้วนายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานเมลเบิร์นไปยังกรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเพื่อร่วมงาน ไอ ที บี เบอร์ลิน สองพันยี่สิบสี่ และเยือนประเทศฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการพร้อมเข้าร่วมงานมหกรรมมิพิม สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองคานซึ่งเป็นงานมหกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ผมธิดาทิพยานนท์รายงานจากเครือรัฐออสเตรเลียค่ะ